พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Fish Jung นะครับวันนี้เรามากับจ้าน พี่หนิงนะครับผม
ดีครับ
<laughs> นี่เรามาหาปูม้ากันเหมือนเดิมนะครับผมติดใจติดใจ แล้วเราเดี๋ยวเราเราเราชมผลงานนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับไป ดำลงไปน้ำเลย
กล้องอ่ะ
กองไปเลยดำลงไปเลย
ไหนวะได้ปะ
นี
นี่่ตัวแรก
แต่แรก
ตัวแรกของเรา
เล็กไปหน่อยแต่ก็เอาไว้ก่อนแต้มแรก
ได้แล้ว
นี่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 
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อืม
นี่สองสาวกันหนึ่งคน กันหนึ่งคนอ้วน
โอ้
อืม ไก่อีกหนึ่งกล้าม
ไก่หนึ่งกล้าม
คนกันหนึ่งกล้าม
ที่มันสละ
เฮ้ยกูตายไปเนี่ย
เอ้ยไม่ตายดิ
จับดิ
ตายปะวะ
ทำไมไม่ดิ้นวะ
เฮ้ยทำไมไม่ดิ้นวะ เฮ้ยดิ้นอยู่
เออดิ้น
อ๋อโอเคโอ
ดิ้นอยู่
ดิ้นดิ้นดิ้น
เคโอเค
โถ
ดิ้นดิ้น
มันยัง
เอ้ย
โถเอ้ยเออ
ไม่รู้ตัว
นี่ไงดิ้นแล้วเนี่ย
เออ
นี่ได้อีกแล้ว
เฮ้ยใช่ตัวที่กล้ามหักเมื่อกี้ปะวะ
ที่เราที่สลัดกล้ามเหรอ
เออ <laughs> สงสัยกระติกมันไกลไปวะ
ดูดิ
เขาเขาพูดให้ไหม
เธอปลุกให้เขาดิเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งปล่อย
เดี๋ยวก็ไปคัดแยกก็ได้มั้ง ไม่เจอเลยสุดยอดเลยอ่ะ
เก่งยังวะ
เออ
โดนโดนน้องอ่ะ
โอ้ นี่
เออเก่งว่ะ
เจอแล้ว
เต็มแล้ว
ไปต่อค่ะ เบิร์ตก็จะถ่ายเองดำนี่โอ้โห
หาง่ายเนาะ
เบิร์ตเขาไม่ได้เอากล้องลงไปใต้น้ำเลย
กะละมังเหมือนใหญ่เอ้ยมองลงไปเหมือนตัวใหญ่มากเลย
เนาะ
อืม
ใช่
เหมือนที่ด้านมันชอบไอ้นี่แหละจับอะ
ไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมเพื่อนหงายท้องงั้น <laughs> อยู่มันกำลังกินไอ้นี่อยู่
อ๋อ
เออ
เจ๊
ฮะ
เจ๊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 
เจ็บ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 
เจ๊
<laughs> มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
นี่เห็นไหม
ใหญ่ไหม
แบบ
ก็
เดิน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 ตัวใหญ่เลย
มองลงไปแบบ หุย
แบบตกใจอ่ะ
โอ้โห
เออ
โอ้โห
ที่ต้นดันต้นดันน้ำนะ
ไม่เห็นแล้วอ่ะ เออเขาจะเหยียบมันอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยได้เหรอเฮ้ย
โคตรใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่สุด
เอาเอาเอา
ใหญ่สุดในชั่วโมงนี้
ใช้ได้อยู่นะ
เออก็โอเคอยู่นะ <laughs> เริ่มเข้าที่แล้วมั้ง อ้าวถึงแล้วเหรอ
โอ้โหแม่งมองไปตัวโคตรใหญ่เลย
มันก็เอาพอได้อยู่มันหนีบที่รู้มันหนีบ
มันกำลังจะพีชีพเว้ย
ถุงมือหนากว่านี้มีไหมอ่ะ เหรอ ถุงมือไหนวะจ้ามใส่ถุงมือไหน
อ๋อเหรอ
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เออ
อ๋อไอ้นี่มันปูใบ ปูใบอืมปูใบ
มันพูดไม่ได้ไง
ใช่ มันถึงโดนเองมันเองก็เลยจับได้
เออ เออ
เพราะมันเป็นใบปูหินอะไรอย่างที่เขาเรียกกันอะใช่ป่ะ
เออ
ใช่ดิ ใช่ หันผิดด้านนะทุกคน
อืม
โอ้ปูอะไรอ่ะ ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวนะใจเย็นพี่
ใช่ใช่ไหม ใช่ที่เราตามหาอยู่ใช่ไหม
<laughs> อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้พี่ที่บอกว่าตัวใหญ่
น้ำลึกอ่ะ ก็จะจมแล้ว มันตายไหม โอ้ยไม่ตายมันนอนนิ่งอยู่เฮ้ย
โอ้โห ในน้ำแม่งตัวใหญ่มาก
แต่มันก็ใหญ่อยู่นะ อยู่อะ
เห็นเห็นจริงๆดิ
แต่ว่ามันก็ปูส้มตำอ่ะ
ง่ายๆแบบเออ เออ เหลาปู
เหลาปูเหลาปู
เราได้เลย
บลู ดึง ว่าจะถ่ายใต้น้ำไม่ทัน ดึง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 
พรุ่งนี้พาพี่หนิงไปซื้อกล้องเอ้ยซื้อแว่นเลย แล้วก็พี่หนิง
เอา โอ้ยกำลังน้ำได้กี่นาที น้ำได้กี่นาที น้ำเข้า
ตลอดนะตลอด
นี่ นี่กล้องดำน้ำได้กี่นาที
ตลอดเลย
ได้ตลอด
เจอมันเลย
ไม่เอากลัวเดี๋ยวกล้องพังทุกคนกล้องอันเนี้ยมันเครื่องที่สามแล้วเดี๋ยวมันพัง ที่เห็นที่เห็นที่เห็นถ่ายงอกแงงงอกแงงใช่เลยนะน้ำมันกระแสน้ำพาไป ใหญ่จริงใหญ่จริงเหลาปู
ใหญ่จริง
ใหญ่จริง นี่
กล้ามขามึงนะ กล้ามขามึงเนื้อได้อยู่นะ ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่ปะ
ตรงนี้ต้องชุบอย่างเดียว อ่ะ
ความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์
ชอบ
สามคนเลย
คนนั้นอ่ะ
เท่านี้
เดี๋ยวพอพี่จานวางตึ้มเต็มกระมัง
อะไรอ่ะ ปูอะไรอ่ะปูอะไรอ่ะเฮ้ยปูม้าตัวใหญ่ ไม่ได้ถ่าย
ได้อยู่ได้
อ๋อถ่ายอยู่ก็ถ่ายอยู่วะ
อืม
ความภาคภูมิใจ
โอ้
ได้ไงเนาะ เซียนเซียนเซียน
โอ้โหจะบอกว่าเป็นเซียนแล้ว
เซียนปูม้า
มามา
สงสัยหาแค่นี้ก็พอละมั้งเอง นี่ตัวใหญ่ไหม
อีได้อยู่ ใส่ปูม้าตามปูม้า
ข้ารู้แล้วถ้าเป็นตัวเมียมันจะนิ่ง
ผมดิ้น
ถ้าเป็นตัวเมียเราอยู่ในน้ำมันจะนิ่ง
เฮ้ยทำไมมันเดินโชว์อ่ะ
เฮ้ยเราของเราไม่ใช่ โอ้ยโอ้ยดูดิดูดิเบิร์ดจับดิ อะไรอ่ะ
ที่ใหญ่นี่ พางเลยอะ
โอ้โหคนเรื่องเลย
คนละเรื่องเลย
เออก็ยังได้ตัวใหญ่อยู่น่ะ
เฮ้ยนี่นี่ มือสมัครเล่นก็ต้องก็ต้องเล็กๆก่อนใช่ไหมพี่จ้าน
ใช่ เริ่ม
นะ
คนละ
จากเล็กใช่ไอ้จ้านมาหาก็เป็นอย่างนี้แหละแรกๆอ่ะ
คนละสายเลย
เออแรกๆก็อย่างเงี้ยแหละ
หลังๆก็จะเป็นอย่างนี้
ไม่ตัวใหญ่เลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
นี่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 
เองไปลึกมาเลยเหรอจาน
เนี่ย
ถ้าก็ไปมาเนาะ
แล้วก็มีคนตะโกนบอกว่า
โอ้
เดี๋ยวน้ำน้ำมันขึ้น
น้ำมันจะขึ้นนะ
ไม่ใช่เรากำลังพูดว่าหนาวเอ้ยน้ำมันทำไมลอยถึงไอ้นี่วะเขาบอกว่าน้ำจะขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็สนใจ
เออ รีบไปแล้ว
เออเดี๋ยวมันขึ้นเร็วนะ
กำลังมันเลยตอนนั้นนะ
กำลังขึ้น
เออ
กำลังใหญ่ๆเลยอ่ะ
ดูเนี่ย
โห
โห
กัดไซมาเลยเหรอเฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ
เออคนใหญ่เนี่ยเมื่อกี้มันติดอยู่ในไอ้นั่นอะในในอะไรนะ
เออไอ้จ้าเลยไปเอามานี่ไงกล้ามหายหนึ่งกล้าม
ตัวอย่างเงี้ยเลย
เออใช่ตรงนี้ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วกล้ามข้าอยู่กล้ามข้าอยู่ในนี้
เออเออ
เอาเหรอ
นี่
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย
พอไอ้เบิร์ดมันไปหามา
กล้ามมัน ปะ
มามันกำลังขึ้นแล้ว
น้ำขึ้นแล้ว